เปิดเข้าไปใน YouTube คำโตโตชาแนล
สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำถั่วกรอบแก้วอร่อยๆกรอบๆมาฝากทุกๆท่านค่ะเป็นเมนูสร้างอาชีพได้อีกเมนูหนึ่งเลยนะคะ ค่ะส่วนผสมก็จะมีถั่วลิสงดิบนะคะวันนี้จะใช้2ถ้วยตวงค่ะ ถ้วยตวงแบบนี้คือถ้วยตวงแบบของแห้งนะคะแล้วก็จะมีน้ำตาลทรายงาขาวคั่ว ผงไมโลหรือว่าผงโอวัลตินค่ะเกลือป่น น้ำเปล่า 250 ml หรือว่า1ถ้วยตวงนะคะถ้วยตวงแบบนี้ก็สำหรับตวงของเหลวค่ะ อันดับแรกเลยก็นำงาขาวมาคั่วนะคะคั่วด้วยไฟอ่อนใจเย็นๆค่ะจนเขามีสีเหลืองสวยนะคะ จากนั้นก็นำกระทะขึ้นตั้งไฟเติมน้ำเปล่าน้ำตาลทราย ผงไมโล แล้วคนให้น้ำตาลละลายค่ะเปิดไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ พอทุกอย่างละลายแล้วก็เติมถั่วลิสงดิบลงไปค่ะ คนไปเรื่อยๆอย่าหยุดคนนะคะด้วยไฟค่อนข้างอ่อนค่ะ วิธีนี้ก็จะทำให้ถั่วเราไม่เหม็นเขียวเวลาทานนะคะและจะทำให้ถั่วสุกไปถึงข้างในด้วยค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆน้ำตาลเขาก็จะเริ่มงวดแบบนี้นะคะ ก็ใช้เวลานานนิดนึงค่ะ น้ำตาลเริ่มงวดแล้วก็เริ่มเหนียวเกาะเม็ดถั่วแล้วนะคะ ผัดไปสักพักเขาก็จะเริ่มแห้งแบบนี้ก็ปิดไฟเลยค่ะขั้นตอนนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆอย่าหยุดคนนะคะเพราะว่าจะระบายความชื้นออกจากเม็ดถั่วแล้วก็จะทำให้น้ำตาลตกทรายด้วยนะคะ ถ้าเจอเม็ดถั่วเม็ดไหนที่เขายังติดกันอยู่ก็ใช้ตะหลิวแคะออกด้วยค่ะสำหรับขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ5นาทีเป็นอย่างต่ำค่ะ จากนั้นก็เติมเกลือป่นลงไปประมาณ2ช้อนชานะคะ แล้วคลุกเม็ดเกลือให้เขากระจายทั่วๆนะคะ จากนั้นก็เปิดไฟเลยนะคะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ อย่าใช้ไฟอ่อนเกินไปเพราะว่าน้ำตาลจะไม่ละลายนะคะหรือว่าถ้าใช้ไฟแรงเกินไปเดี๋ยวน้ำตาลเขาก็จะไหม้ค่ะ ก็ต้องให้พอดีพอดีนะคะ เกลือกับน้ำตาลและความร้อนเขาก็จะสร้างปฏิกิริยาทำให้เกิดความชื้นค่ะ พอผัดไปสักครู่หนึ่งน้ำตาลเขาก็จะเริ่มละลายแล้วนะคะ จะค่อยๆละลายเป็นคาราเมลเกาะเนื้อถั่วแบบนี้ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆใจเย็นๆวิธีนี้จะทำให้ถั่วเรากรอบถึงข้างในเลยค่ะ อย่าให้เขาละลายมากกว่านี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำตาลที่เคลือบถั่วเขาจะบางเกินไปค่ะ จากนั้นก็เติมงาขาวที่เราคั่วไว้ลงไปค่ะอันนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะถ้าต้องการงาขาวเยอะๆก็สามารถเพิ่มได้ค่ะ แล้วผัดต่ออีก1นาทีก็ปิดไฟเลยนะคะ ปิดไฟแล้วก็คลุกให้เขาคลายร้อนประมาณสักอีก 1-2 นาทีค่ะ เสร็จแล้วก็นำถั่วลงมาเทใส่ถาดค่ะ เกลี่ยให้เขากระจายกระจายเพื่อระบายความร้อนด้วยนะคะ อย่าให้เขาทับกันหนาเกินไปค่ะ จะพักถั่วไว้แบบนี้อีกประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะ ให้เขาเย็นหรือว่าแห้งสนิทค่ะ นี่ผ่านไป 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ มาดูความกรอบของถั่วค่ะ เขาจะติดกันเป็นแพรแบบนี้เราก็ลองกำดูนะคะ เขาก็จะหลุดออกจากกันแบบนี้ค่ะ ความกรอบก็กรอบมากๆเลยนะคะ กรอบถึงด้านในเลยค่ะ และรสชาติก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ถ้าหากเราทำขายในกรณีที่ถั่วติดกันแบบนี้ก็ระวังเรื่องความสะอาดนิดนึงค่ะ ใส่ถุงมือให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็แพ็คถั่วลงใส่กระปุกเลยค่ะ สีสวยๆดูกรอบๆรสชาติกลมกล่อมกลมกล่อมแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับถั่วแก้วกรอบก็เป็นเมนูสร้างอาชีพได้อีกเมนูหนึ่งเลยค่ะ เป็นเมนูที่ใครๆก็ชอบทำง่ายขายคล่องด้วยค่ะ ก็ลองไปทำทานหรือว่าทำขายกันดูนะคะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่องคำโตโตชาแนลขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ